สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพกับดิฉันโชติรสสมบุญ วันนี้ไปเริ่มกันที่ภารกิจของประธานองคมนตรีได้เป็นประธานในพิธีปิดโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบ ค่ะ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เป็นประธานในพิธีปิดโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบ โดยมีพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยผู้แทนเหล่าทัพผู้แทนมูลนิธิรักเมืองไทยมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่รวมถึงภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมโดยโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบ ได้นำเยาวชนจากพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ห้า จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส สตูล และสงขลา ทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบ คนมาร่วมกิจกรรมเรียนรู้เสริมสร้างทักษะประสบการณ์การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมเดียวกัน และใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา โดยพลเอกสุรยุทธ์ได้กล่าวให้โอวาทกับเยาวชนว่าการที่เยาวชนได้มาร่วมกิจกรรมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ในครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่มีความสำคัญยิ่งเพราะว่าเยาวชนได้มีโอกาสเรียนรู้ทักษะประสบการณ์ในกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีโอกาสพำนักกับครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เสริมสร้างทัศนคติของตนตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเมื่อเยาวชนกลับสู่ภูมิลำเนาแล้วขอให้นำทักษะประสบการณ์ความรู้ที่ได้รับกลับไปพัฒนาครอบครัวชุมชนและสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นและสืบเนื่องความสุขสมานฉันท์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป ในโอกาสนี้ค่ะได้มอบประกาศนียบัตรให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ทั้ง สามร้อยยี่สิบ คนด้วยสำหรับโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เกิดขึ้นโดยดำริของพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษโดยการสนับสนุนจากคณะกรรมการของมูลนิธิรัฐบุรุษร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนดำเนินการมาแล้ว สิบแปด ปีติดต่อกันจำนวน สามสิบเก้า รุ่นมีเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เก้าพันสามร้อยห้า คนครอบครัวอุปถัมภ์รุ่นละ หนึ่งร้อยหกสิบ ครอบครัว กองทัพบกนะคะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านค่ะผ่านกลไกความร่วมมือทางทหารและกิจกรรมต่างๆเพื่อสร้างความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกประชุมติดตามการปฏิบัติของกองทัพบกพร้อมกล่าวขอบคุณกำลังพลที่ได้มุ่งมั่นทำหน้าที่ทหารผ่านภารกิจต่างๆทั้งดูแลสร้างความมั่นคงตามชายแดนการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านผ่านกลไกความร่วมมือทางทหารและกิจกรรมต่างๆซึ่งมีการปฏิบัติร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีอันจะส่งผลให้เกิดความมั่นคงและการพัฒนารวมไปถึงการสร้างความปลอดภัยให้กับชุมชนชายแดนของทั้งสองประเทศขณะที่การดำเนินการสร้างสันติสุขภายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้กล่าวขอบคุณและให้กำลังใจกับกองทัพภาคที่สี่ที่ได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายตามขั้นตอนโดยไม่เกิดผลกระทบต่อประชาชนและเจ้าหน้าที่เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมขณะเดียวกันได้ย้ำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ให้ปฏิบัติต่อผู้ที่ถูกกล่าวหาตามมาตรการที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามผู้บัญชาการทหารบกได้มอบหมายให้หน่วยขึ้นตรงที่รับผิดชอบด้านการตรวจเลือกทหารกองประจำการในปีนี้ได้สรุปบทเรียนปัญหาข้อขัดข้องและข้อจำกัดที่เกิดขึ้นมาพิจารณาเสนอปรับและกำหนดเป็นแนวทางการตรวจเลือกในปีต่อไปส่วนการสร้างอาชีพให้กับทหารหลังปลดประจำการกองทัพบกได้ร่วมมือกับภาคเอกชนโดยเฉพาะการจ้างงานของเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ปัจจุบันได้รับทหารปลดประจำการเข้าเป็นพนักงานแล้วประมาณ สองพัน อัตราทั้งนี้กองทัพบกยังคงประชาสัมพันธ์นะคะเชิญชวนให้ทหารกองประจำการทหารที่ปลดประจำการแล้วรวมทั้งครอบครัวได้เข้าสู่กระบวนการจ้างงานต่อเนื่องเนื่องจากยังมีตำแหน่งรองรับในหลายลักษณะงานซึ่งผู้ประกอบการมีความพอใจค่ะในผู้ที่เคยผ่านการเป็นทหารมาก่อนเพราะว่าเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบมีวินัยสามารถปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี กองกำลังชายแดนนะคะได้ร่วมกับตำรวจซิลเข้มชายแดนเหนืออีสานค่ะวันเดียวตรวจยึดยาบ้าได้ หนึ่งล้านสามแสนสองพัน เม็ดค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรปากชมจังหวัดเลยพันเอกสุคนธรัตน์ชาวพงศ์รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเป็นผู้แทนผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุรชัยสังขพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ร่วมแถลงข่าวการสกัดกั้นจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าในพื้นที่บ้านห้วยเหียมตำบลหาดคำพีอำเภอปากชมจังหวัดเลยสืบเนื่องมาจากชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด บูรณาการกำลังร่วมกับสถานีตำรวจภูธรปากชมและกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่หก ทำการเฝ้าตรวจบริเวณพื้นที่ก็ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยค่ะได้ขับมาจอดจึงได้แสดงตัวเข้าทำการตรวจค้นและสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคนพร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน เม็ดรถยนต์หนึ่งคันและโทรศัพท์มือถือสองเครื่องจึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดส่งให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากชมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองโดยกองร้อยทหารพรานที่ สามหนึ่งศูนย์ห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด จัดกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการร่วมกับกองบังคับการควบคุมสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดที่สี่ลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนบริเวณพื้นที่บ้านร่มโพทองตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายพบชายสองคนนะคะสะพายเป้แล้วก็แบกกระสอบเดินเท้าเข้ามายังบริเวณชายแดนไทยลาวหลังเจ้าหน้าที่แสดงตัวขอตรวจค้นชายทั้งสองค่ะได้ใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ทำให้เกิดการยิงปะทะกันนานประมาณสองนาทีโดยทั้งสองได้ทิ้งเป้ก่อนที่จะวิ่งหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบนะคะพบว่าในกระสอบที่ดัดแปลงเป็นเป้มียาบ้าห่อหุ้มด้วยเทปกาวสีดำซุกซ่อนอยู่ห้าสิบเจ็ดมัดรวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ดจึงได้นำของกลางส่งเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเทิงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะได้ร่วมมือกับกองบัญชาการทหารแขวงสวรรณเขตค่ะจัดกิจกรรมนะคะโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนและกิจกรรมสาธารณประโยชน์หรือว่า ซี เอส อาร์ ให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนค่ะ พลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีมอบหมายให้พันเอกสุคนธรัชชาพงศ์รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีผู้แทนหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนจังหวัดมุกดาหารและคณะฝ่ายไทยร่วมกับพันเอกคำเพชรสุริยวงศ์หัวหน้าการทหารกองบัญชาการทหารแขวงสวรรณเขตหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนแขวงสวรรณเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและคณะฝ่ายลาวค่ะร่วมกันจัดกิจกรรมนะคะเป็นโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนประกอบด้วยการมอบพันธุ์ปลานิลจิรดาจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน ตัวให้กับราษฎรสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่อยู่ติดกับชายแดนไทยและก็ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แม่น้ำโขงค่ะเพื่อที่จะให้ประชาชนของทั้งสองประเทศนะคะได้มีปลาไว้บริโภคและก็สามารถที่จะขายเพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วย รวมทั้งนะคะได้มอบพันธุ์กล้าไม้สักและก็ยางนาจำนวน สองพัน ต้นให้ปลูกในพื้นที่ชายแดนขณะเดียวกันก็ยังได้จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์โดยการมอบอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาตลอดจนจัดเลี้ยงขนมค่ะให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนาแก่นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสวรรณเขตซึ่งเป็นโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกับประเทศไทยเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพนะคะให้ทางโรงเรียนทำการฝึกฝนให้เด็กนักเรียนค่ะได้เรียนรู้การพึ่งพาตนเองและช่วยการดูแลผลผลิตต่างๆภายในโรงเรียนนับเป็นโอกาสอันดีที่จะสามารถทำให้เด็กๆมีความรู้และก็สามารถสร้างรายได้สั่งสมเป็นทุนการศึกษาต่อยอดให้ตัวเองในอนาคตที่ดีได้ต่อไปค่ะ กองกำลังสุรนารีโดยกองพันทหารราบที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจที่ หนึ่ง ร่วมกับอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษและอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชาจัดกิจกรรมสืบสานและเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและศาสตร์พระราชาซึ่งเป็นหนึ่งในแผนงานโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยได้นำประชาชนชาวกัมพูชาค่ะจากบ้านเปียสแบกอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารและก็ประชาชนในพื้นที่ตำบลภูผาหมอกเข้าศึกษาดูงานภายในโครงการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนบ้านจันหอมตะเสกตำบลนวลสำราญอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษทั้งนี้ก็เป็นเพื่อเป็นการขยายผลนะคะโครงการเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการและประชาชนตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศต่อไปนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับผมนวริศ เฟื่องอารมย์นะครับผมวันนี้ก็อยากจะมาชักชวนนะครับประชาชนชาวไทยทุกๆคนนะครับมาร่วมกันรณรงค์นะครับรักษาดูแลสภาพแวดล้อมผืนป่าของเราให้ดีนะครับโดยการลดการเผาป่านะครับผมซึ่งช่วงนี้เราจะเห็นอยู่แล้วเราต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะครับรวมถึงฝุ่นละออง สองจุดห้า นะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยมันก็มาจากการเผาป่าทำให้เกิดฝุ่นละอองเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับและอากาศของเราก็ร้อนร้อนขึ้นทุกวันนะครับเราควรจะช่วยกันรักษาดูแลผืนป่าของเรานะครับประเทศเราโลกของเราก็เหมือนบ้านของเรานะครับเราคงไม่อยากให้ใครเนี่ยมาเผาแล้วก็ทำลายบ้านของเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราช่วยกันดูแลผืนป่านะครับเราจะได้มีอากาศบริสุทธิ์ธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ให้ลูกหลานเราได้ดูต่อไปนะครับผม
กองทัพบกค่ะได้มอบจักรยานนะคะในโครงการสานฝันปันสุขจำนวน สามสิบ คันค่ะให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนวังเยชิมจังหวัดนครนายกถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตรีจินตมัยชีกว้างผู้อำนวยการสำนักกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนฐานบกเป็นผู้แทนกองทัพบกในการนำจักรยานในโครงการจักรยานสานฝันปันสุขที่ได้รับบริจาคโดยผู้มีจิตศรัทธามอบให้กับโรงเรียนวัดวังยายฉิมอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน สามสิบ คันเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้นักเรียนที่เดินทางมาศึกษาด้วยความยากลำบากในท้องถิ่นธุรกันดารได้มีความสะดวกเพิ่มมากขึ้นตลอดจนเป็นการแบ่งเบาภาระในการดูแลของผู้ปกครองตามที่ผู้บัญชาการฐานบกได้สั่งการให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกดำเนินโครงการจักรยานสานฝันปันสุขเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะให้นักเรียนที่เดินทางมาศึกษาด้วยความยากลำบากในท้องถิ่นธุรกันดารได้มีความสะดวกเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนเป็นการแบ่งเบาภาระในการดูแลของผู้ปกครองแล้วก็จัดหาจักรยานมือสองนำมาปรับปรุงซ่อมแซมจนสามารถใช้งานได้และมอบให้กับโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งนับเป็นการมีส่วนร่วมของกองทัพบกในการอำนวยความสะดวกในด้านการเดินทางและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารที่ขาดแคลนทุนทรัพย์โดยกองทัพบกค่ะได้ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องซึ่งได้ดำเนินการมอบจักรยานไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คัน กรมกิจการพลเรือนทหารบกนะคะพาเยาวชนในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งค่ะไปทัศนศึกษานะคะที่พิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติแล้วก็กำแพงอนุสรณ์กองทัพบกตามโครงการมัคคุเทศก์น้อยในแหล่งท่องเที่ยวทหารเพื่อที่จะสร้างความรู้นะคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยและบทบาทหน้าที่ของทหารค่ะ พลตรีชวลิตเอี่ยมแทนผู้อำนวยการสำนักจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารบกให้การต้อนรับเยาวชนในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งจำนวน หกสิบ คนที่เดินทางมาทัศนศึกษานะคะที่พิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติและกำแพงอนุสรณ์กองทัพบกภายในกองบัญชาการกองทัพบกตามโครงการมัคคุเทศก์น้อยในแหล่งท่องเที่ยวทหารเพื่อที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทหารรวมทั้งบทบาทและภารกิจของกองทัพบกในการป้องกันและรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติอาจจะนำไปสู่การช่วยส่งเสริมให้เยาวชนได้ตระหนักและเกิดความภาคภูมิใจค่ะในความเป็นไทยขณะที่เยาวชนที่มาทัศนศึกษาในครั้งนี้ก็เปิดเผยว่ากิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความรู้ทางด้านการทหารมากมายนะคะตั้งแต่อดีตได้เห็นถึงวิวัฒนาการของกองทัพบกที่ผ่านมาทำให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของทหารมากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อดีตของทหารไทยตั้งแต่สมัยเริ่มรัชกาลจนถึงรัชกาลที่ห้าที่หกเลย แล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มขึ้นจากที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ได้มาเห็นอุปกรณ์จริงๆ มาเห็น การอธิบายการบรรยายของพี่ๆเขาที่สนุกมากค่ะ
เป็นตัวแทนเยาวชนกองทัพบกภาคที่หนึ่ง ก็นับถือว่าเป็นเกียรติมากครับเพราะว่า ในรดของพวกเราเองก็มีกิจกรรมต่อหลายๆกิจกรรมเหมือนกัน ไม่ได้มีแค่กิจกรรมนี้อย่างเดียวครับก็ ขอบคุณที่เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมทัศนศึกษานี้จะสนุกให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ก็สำหรับผมก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ปืนหรือว่าจะเป็นอาวุธสงครามครับในสมัยก่อนที่เขาใช้รบกันยุทธวิธีการรบต่างๆอะไรแบบเนี้ยครับ
ชอบไหม
ก็ ก็ดูแล้วได้รับความรู้มากขึ้นครับในเรื่องของประวัติศาสตร์ก็ถือว่าสนุกครับ
ดีใจเหมือนกันค่ะที่ได้เป็นตัวแทนของเยาวชนได้เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ ก็ความรู้ที่ได้วันนี้นะคะ ก็จะไปบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ
ส่วนเรื่องเล่าจากใบแดงวันนี้นะคะมาติดตามเรื่องราวของทหารกองประจำการสู่เส้นทางการรับรับราชการนะคะทหารของทหารบกนะคะโดยกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ค่ะชวนมาร่วมทีมเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชนค่ะ
ทุกการเดินทางย่อมมีจุดเริ่มต้น หลังจากฝึกจบก็ได้เวลาทำภารกิจ ไม่ว่าภารกิจอะไรเราก็ต้องทำให้มันสำเร็จ ไม่มีที่ว่างให้คำว่าถอยหรือยอมแพ้
เศร้าซะแต่สิมาตัดหญ้าขาก็หมดอยู่นี่
ต้องอดทนเข้มแข็ง
และทำความดีด้วยหัวใจ และใครมันจะทำได้ทุกอย่าง
ก็พวกเราไง ที่ทำได้หลายหน้าที่ทำทุกอย่าง
อย่างนี้เข้าคอนเซปต์อะไรเลย
ไม่มีอะไรที่ทหารใหม่ทำไม่ได้
จ้าขอบคุณมาก
ครับ
มันก็น่าภูมิใจนะเว้ย
ไปต่อปะล่ะ
ไปดิ
มาร่วมทีมด้วยกันปะล่ะ
เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน
ทหารนะคะยังคงเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยต่างๆค่ะ ไปเริ่มกันที่กองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดจัดกำลังพลจิตอาสาพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำลงพื้นที่จ่ายน้ำช่วยเหลือครอบครัว นางรพิญญาจันพิรักษ์ราษฎรบ้านนาโคกหมู่สองตำบลศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งตามนโยบายของกองทัพบกในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้อย่างรวดเร็วทันท่วงทีและทันต่อเหตุการณ์ ส่วนชุดกองร้อยเคลื่อนที่เร็วกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะได้จัดกำลังพลจิตอาสาลงพื้นที่ดำเนินกิจกรรม Army Barber Delivery บริการตัดผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายให้กับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเยาวชนนะคะในพื้นที่ชายแดนเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวซึ่งได้รับการตอบรับจากเด็กๆและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ขอบคุณทหารที่ได้ออกมาให้บริการตัดผมถึงที่บ้านด้วยแบบนี้เลยค่ะ ขณะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถบรรทุกน้ำสะอาดแจกจ่ายน้ำจำนวนสองเที่ยวรวม หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรเพื่อบรรจุในภาชนะรองรับน้ำตามบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านแม่ค้อนหมู่สี่ตำบลเมืองงายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติในพื้นที่แห้งขอดทำให้ประชาชนประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยแล้งในเบื้องต้นไปจนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะคลี่คลายค่ะ วันนี้ในอดีตนะคะหนึ่งพฤษภาคมมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier ค่ะ หนึ่งพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า กรรมกรในชิคาโกสหรัฐอเมริกาเริ่มเดินขบวนเรียกร้องสิทธิ์จากนายจ้างขอทำงานวันละแปดชั่วโมงจนได้ชัยชนะในที่สุดภายหลังจึงได้ถือให้วันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีเป็นวันกรรมกรสากลหรือว่าวันกรรมกรโลกส่วนความเคลื่อนไหวในประเทศไทยวันกรรมกรเริ่มในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นปีแรกต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวันแรงงานแห่งชาติ หนึ่งพฤษภาคม สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ไปรษณีย์อังกฤษนำดวงตราไปรษณีย์หรือสแตมป์ดวงแรกของประเทศและของโลกออกจำหน่ายและเริ่มใช้ได้ในวันที่ หก พฤษภาคม สแตมป์ตรงนี้เป็นความคิดของโรแลฮิลพนักงานไปรษณีย์ผู้ริเริ่มให้ปรับปรุงระบบการขนส่งไปรษณีย์ภัณฑ์ของอังกฤษเขาเสนอให้มีการใช้ซองจดหมายและตราไปรษณีย์เป็นค่าขนส่งล่วงหน้าซึ่งออกแบบโดยวิลเลียม มูเรดีมีพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียเรียกว่าเพนนีแบล็กเนื่องจากพิมพ์สีดำและมีราคาหนึ่งเพนนีด้วยเหตุที่เป็นสแตมป์ดวงแรกของโลกจึงไม่ปรากฏชื่อประเทศอังกฤษอยู่บนสแตมป์ หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าไฮเลเซราซีที่หนึ่งแห่งเอธิโอเปียณท่าอากาศยานดอนเมืองขณะเสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเพื่อสานสัมพันธไมตรีด้านการทูต หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องวปรพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรสพร้อมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ อยุธยาเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดาพระอัครมเหสีทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะหมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วดิฉันโชติรสสมบูรณ์ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ